สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ BITCOIN นะครับแล้วก็ LUNA เนาะซึ่งถือว่ามีข้อมูลที่ bullish ด้วยแล้วก็ bearish ด้วยนะครับก็ถือว่ามีสองช่องทาง สองแนวทางที่ให้เพื่อนๆเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปพิจารณาแล้วก็ไปวิเคราะห์ข้อมูลกันต่อได้นั่นเองนะฮะก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่รวบรวมมาในวันนี้เพื่อนๆน่าจะชอบกันเนาะโดยเฉพาะ LUNA ก็ถือว่ามีเรื่องที่มาอัปเดตอยู่นะครับผมก็ยังไงแล้วคิดว่าแฟนๆ LUNA น่าที่จะเยอะในช่วงนี้ยังไงก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog หน่อยเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมกดเข้าไปสั่งซื้อเสื้อนะหมดแล้วหมดเลยแล้วก็จะทำการส่ง สิ้นเดือนนี้นะฮะใกล้แล้วนะครับผมในลิงก์ Shopee เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่สภาพตลาดโดยรวมทั้งโลกในณขณะนี้กันก่อนนะฮะก็เรียกได้ว่าเปิดต้นสัปดาห์ มาอย่างไม่ค่อยจะดีมากมายนักนะครับก็จะเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะก็ดาวโจนส์นะครับผมเขียวๆมานิดนึงนะครับผมแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลบลงมาอยู่พอสมควรนะฮะ NASDAQ ก็ลบลงไปนะครับผมก็ถือว่ายังไม่ค่อยเป็นที่น่าไว้วางใจมาก สำหรับตลาดหุ้นต่างๆโดยเฉพาะตลาดหุ้นที่ทางสหรัฐอเมริกาที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เอาไว้ดูได้อยู่บ้างบางส่วนนะครับว่าคริปโตจะไปทางไหนเพราะว่าช่วงหลังๆนี้คริปโตก็ค่อนข้างที่จะล้อหรือว่าโอเคถ้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เติบโตคริปโตก็พอมีโอกาสที่จะเติบโตประมาณนั้นเนาะแต่ตอนนี้ถ้าตลาดหุ้นต่างๆลงมาตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยสำหรับตลาดคริปโตด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลในส่วนของตัว commodity นะครับเรียกได้ว่าเขียวสวนทางนะครับผมไม่ว่าจะเป็น crude oil นะครับผม gold silver copper ค่อนข้างเขียวฟินๆอย่างกระทุ่งใบกระท่อมนะครับผมอยู่ในณขณะนี้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องที่เกี่ยวกับ Bitcoin กันบ้างนะครับผมก็ถือว่าช่วงนี้หลังจากปิดชาร์ตแท่งสัปดาห์นะครับหรือว่าแท่ง week เนาะ เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ร่วงลงมาถึงเจ็ดแท่งโอ้โหเพื่อนๆเราผ่านเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเรียกได้ว่า เจ็ดแท่งนี่คือเกือบสองเดือน ร่วงอย่างเดียวไม่มีขึ้นเลยนะครับผมสำหรับในเรื่องของชาร์ต week นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงที่ยากลำบากสำหรับโลกคริปโตอยู่มากๆเลยนะครับยังไงก็ ขอให้อย่ามีแท่งที่แปดเลยนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ผมคิดว่ามันเจ็ดแท่งแล้วสัปดาห์นี้จะเขียวได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกันบ้างสำหรับชาร์ตของ บิตคอยน์ที่มันจะสัปดาห์ติดต่อกันแล้วสัปดาห์ที่แปดจะว่ายังไงถ้าใครมีข้อมูลอะไรคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีมากมายนักหรือว่ามุมมองของ คุณเบนจามินโคเวนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักวิเคราะห์ชื่อดังนะก็ได้ออกมาให้ข้อมูลนะฮะว่า มีโอกาสอยู่เหมือนกันที่ Bitcoin อาจที่จะลงไปราวๆสัก สองหมื่น นะครับผมซึ่งทั้งนั้นเราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์คาดคะเนซึ่งก็จะมีเคสทั้งในเรื่องของที่เป็น bearish หรือว่ามองว่ามันจะลงแล้วก็ข้อมูลที่บอกบอกว่ามันก็กำลังจะขึ้นซึ่งทั้งนั้นมันไม่รู้หรอกนะว่าใครจะผิดจะถูกนะฮะเพื่อนๆต้องเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผมเชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อย่างเช่นเคยว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนเนาะโอเคถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผมก็เป็นในเรื่องของตัวชาร์ต week สำหรับ Bitcoin นะครับก็ได้เอ่อเอาข้อมูลเนาะสำหรับตัวในเส้นของ moving average นะครับผมก็คือ สองร้อย อี เอ็ม เอ ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงนะว่า เวลาที่ Bitcoin นะครับผมมัน หลุด แนวรับสำหรับเส้น หนึ่งร้อยเนี่ยถ้ามันหลุดลงไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่สูงเลยแหละที่มันจะไป test สำหรับเส้น สองร้อย week นั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนอย่างกรณีของในช่วงตอนปี สองพันสิบเก้า ในช่วงนี้ที่มันหลุดเส้นสีขาวตรงนี้มาเนาะแล้วก็ล่วงลงไปในเส้น สองร้อย week นั่นเองนะครับผมซึ่งก็โอเคมีมา test อีกรอบหนึ่งตรงนี้ด้วยนะก่อนที่จะทะยานขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับแต่ก็ทั้งครั้งนี้เท่านั้น ครั้งนี้ก็เหมือนกันครั้งนี้ตอนนี้หลุดแล้วนะครับผมสำหรับเส้นสีขาวในขณะนี้ก็เรียกได้ว่ารอ ที่จะมา test ในส่วนของเส้นสีส้มหรือว่าเส้น สองร้อย week อี เอ็ม เอ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลที่ต้องรอดูกันต่อไปแหละว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้าลงมา test จริงๆเนี่ยก็จะอยู่ราวสัก สองหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง บิตคอยน์ หรือว่าราวๆสัก หกแสน กว่าบาท ต่อหนึ่ง บิตคอยน์ นั่นเองนะครับผมโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข้อมูลของลุงโฉลกกันบ้างนะครับก็ได้พูดถึงในเรื่องของเว็บสามเว็บสี่ที่กำลังอยู่ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่แบบยากจริงๆนะครับผมแล้วก็เป็นช่วงที่แบบ มีโอกาสที่จะคืนกำไรอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะก็ยังไง ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยละกันนะฮะแล้วก็คุณลุงได้พูดถึงว่าก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นในรูปแบบของ expanding triangle เนาะซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย Bitcoin ก็ไม่น่าที่จะตกลงไปมากกว่านี้แล้วแต่ก็จากนั้นเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการ คิดวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองอันนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับตัว expanding triangle ถ้ามันเป็นแบบนั้นเนาะแต่เราไม่รู้นะว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูแหละว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนซึ่งการลงทุนมันก็เป็นการคาดการณ์คาดคะเนความน่าจะเป็นอยู่แล้วเนาะยังไงเราก็ต้องมีในเรื่องของ stop loss ดูในเรื่องของความเสี่ยงเอาไว้ให้ดีนะครับผมซึ่งทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของตัว expanding triangle เป็นยังไงก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้หรือว่าเป็นสามเหลี่ยมที่แบบเปิดออกไปกว้างๆนั่นแหละนะครับผมซึ่งทีนี้ฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆก็ถือว่าค่อนข้างยิ้มได้อยู่พอสมควรนะครับผมยิ้มได้อยู่พอสมควรแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเรื่องของชาร์ตคอมเมนต์บอกกันมา ได้นะครับผมโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข้อมูลของ แท่งเทียนกันบ้างเลยดูว่าวันนี้มีอยู่หลายทฤษฎีหลายข้อมูลนะแต่ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของการปิดแท่ง week ที่ผ่านมานะฮะก็ถือว่า long wick หรือว่าไส้เทียนมันยาวซะสวยงามเรียกได้ว่าถ้าจะสวยอย่างนี้หรือว่าถ้าจะแท่งเทียนยาวแบบนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปตอนปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ช่วงนั้นก็หลังจากที่มีการปิดที่เป็นแท่งเทียนที่มีไส้ยาวๆเนี่ย chart week ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ bullish ตอนปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นแบบนั้นก็ bullish พุ่งขึ้นไปเป็น พันเปอร์เซ็นต์ ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด long wick ก็พุ่งขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้ long wick อีกครั้งหนึ่ง long wick อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปเท่าไหร่อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งชาร์ต bullish นะฮะก็เอาไปคิดวิเคราะห์พิจารณาข้อมูลต่อนะอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Stock Money Lisa นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูล ด้วยนะครับผมสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของคุณจอร์จคริปโตอาร์กันบ้างนะครับก็เป็นในเรื่องของตัว Bitcoin Log Growth Curve นะครับก็ถือว่าตอนนี้ หลุดแนว รับที่สำคัญสำหรับตัว Bitcoin Log Growth ตรงนี้แล้วนะครับผมก็ทีนี้เท่านั้นก่อนหน้านี้ที่มันหลุดก็คือตอนปี สองพันยี่สิบ ถูกต้องไหมก็คือช่วงนี้นะครับมันก็กลับขึ้นไปได้เนาะแต่ตอนนี้มันหลุดมาแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาได้หรือเปล่าอย่างไรก็ต้องรอดูหรือว่าถ้าใครรอดูสถานการณ์อาจจะให้มันกลับขึ้นไปก่อนให้มันไปยืนได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน <laughs> ประมาณนั้นแต่ตอนนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่กลยุทธ์ของเพื่อนๆนะฮะก็เลยได้ว่ามีอยู่หลายเคสมาแบ่งปันคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์ กันไปนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข่าวที่เกี่ยวกับคริปโตกันบ้างนะครับก็ล่าสุดทาง Grayscale ได้ เปิดตัวนะครับผมสำหรับคริปโต อี ที เอฟ ในยุโรปนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งข่าวดีนะครับแต่ก็ ในยุโรปไม่ค่อยได้เป็นเรื่องใหม่อะไรมากมายนักแล้วเนาะสำหรับกองทุนต่างๆที่ลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับคริปโตนะครับเพราะว่ามีค่อนข้างแพร่หลายนะครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าหลายคนก็ลุ้นที่อเมริกานั่นแหละแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับผมซึ่งครั้งนี้ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ ผู้จัดการสินทรัพย์นะครับผมจากทางอเมริกาได้เข้าไปเปิดในยุโรปนะก็ต้องรอดูว่าจะได้รับ ความนิยมมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ผมคิดว่าหลายคน คงจะรอทางกลตที่ทางอเมริกาอยู่นั่นแหละว่าจะ approve Spot อี ที เอฟ ที่ทางอเมริกา เมื่อไหร่นะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวขับเคลื่อนชั้นดีนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับโอเคทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ LUNA เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับผมจากทาง Official Luna Foundation Guard เลยนะฮะก็คิดว่าหลายคนน่าจะสนใจ สำหรับเหรียญนี้กันอยู่นะครับผมก็ล่าสุดเขาได้ออกมาแถลงการแล้วนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีความสงสัยเคลือบแคลงใจอยู่พอสมควรว่าเฮ้ยเงิน แปดหมื่น กว่าบิตคอยน์ใช้ไปใช้ทำอะไรบ้าง ขายไปหรือยังอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งล่าสุดเขาก็ได้ออกมาแถลง แล้วก็พูดถึงว่าเออเขาได้ทำอะไรกับเงินก้อนนี้กันบ้างหลายคนก็จะได้รู้ว่ามันมันเป็นมันมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะครับผมเขาก็ได้บอกนะว่าวันที่เจ็ดนะครับก่อนที่ตลาดจะ crash ลงไปนะฮะก็โอเคมีอะไรที่ถือกันอยู่บ้างนะครับก็มีในเรื่องของ Bitcoin นะครับผม บี เอ็น บี ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ซี เอ วี เอ ซี ยู เอส ที แล้วก็ LUNA เนาะแต่ก็ Bitcoin เนี่ยจะอยู่ราวๆ แปดหมื่น btc นั่นเองในขณะตอนวันที่เจ็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ ในช่วงที่มีปัญหาหรือว่าตอนที่ ยู เอส ที มันหลุด peg เนี่ย ทาง Luna Foundation Guard นะครับก็เลยได้ทำการเทขายตัว ยู เอส ดี ที ก่อนหรือว่า Stablecoin ยู เอส ดี ที แล้วก็ ยู เอส ดี ซี นะครับราวๆสักเอ่ออย่างละ สามสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐประมาณนั้น ยี่สิบอ่ายี่สิบหก กับ ยี่สิบสาม นะรวมๆกันก็ประมาณสักเอ่อห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผม เอาไปซื้อตัว ยู เอส ดี ที นั่นเองนะเพื่อที่จะ พยายามที่จะพยุงนั่นแหละเนาะสำหรับการที่มันหลุด peg นะครับให้มันกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมรวมถึงเป็นในเรื่องของการขาย Bitcoin ราวๆ ห้าหมื่น btc นะครับผมแล้วก็เอาไปซื้อ Stablecoin อย่าง ยู เอส ที อีก หนึ่งจุดห้า billion นะครับก็ถือว่าพยายามอย่างหนักหน่วงเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่ามีแรงขายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมก็ไม่ได้ปัจจัยอะไรที่ตอนนั้นโอ้โหตลาดคริปโตเลยเนี่ยน่าอยู่พอสมควรเพราะว่า Bitcoin ร่วงเนาะ เหรียญต่างๆก็ร่วงลงเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงนะครับผมเขายังได้ ขายอีกนะครับเพราะว่าหลังจากที่ขายก่อนหน้านี้ ก็ยังหลุด peg อยู่ดีนะครับผมก็เลยได้ทำการขายอีก สามหมื่น Bitcoin นะครับผมเพื่อที่จะมาซื้อ Stablecoin อย่าง ยู เอส ที ราวๆหนึ่ง billion หรือว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แต่ก็ยังไม่วายที่จะยังหลุด peg อยู่ แต่ผมคิดว่าหลายคนก็คงจะเครียดเพราะว่าถูกเทขายอย่างหนักเหมือนกันนะสำหรับ Bitcoin ก็เลยได้ทำให้ Altcoin ยับเลยนะครับผมในช่วงเวลานั้นนะครับ ต่อมานะครับวันที่ สิบสอง นะครับผมก็ทำการ swap สำหรับเหรียญ ยู เอส ที ที่เป็น stablecoin ที่มีปัญหาในเรื่องของการหลุด peg อยู่นี่แหละ ไปซื้อ LUNA ราวๆสัก สองร้อย กว่าล้าน LUNA นั่นเองนะครับเพื่อที่จะป้องกัน สำหรับการ attack หรือว่าตัว governance attack หรือว่า มา เอ่อยื่น proposal อะไรแปลกๆ แล้วก็เหมือนแบบเหรียญมันเยอะมากเนาะแล้วก็เหรียญไปอยู่ในมือคนอื่นค่อนข้างเยอะอะไรแบบนั้นนะก็เลยกลัวในเรื่องของการ attack ในส่วนตรงนั้นก็เลยได้เทขาย ยู เอส ที ไปซื้อ LUNA นั่นเองนะครับผมก็ ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่มันมันก็เกิดขึ้นมาแบบนั้นนะฮะก็ แต่ก็ยัง <laughs> มีปัญหาอยู่พอสมควรเนาะยังไงก็ต้องรอดูนะฮะว่าว่า คราวหน้าเขาจะออกมาแถลงการอะไรยังไง หรือว่าจะมาอัปเดตอะไรยังไงนะครับผมซึ่งล่าสุดตอนนี้ที่มีเหลืออยู่นะก็จะมี Bitcoin นะครับผมเหลืออยู่ราวๆสามร้อย Bitcoin บี เอ็น บี อยู่เกือบๆ สี่หมื่น นะครับ เอ วี เอ ซี เกือบๆสองล้าน แล้วก็ ยู เอส ที ราวๆเกือบๆสอง billion นะครับผมก็ เหลืออยู่ราวๆสักสามร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ สุดท้ายแล้วนะครับผมทาง Luna Foundation Guard เนาะก็เตรียมที่จะ compensate นะฮะหรือว่าเตรียมชดเชยให้กับคนที่ถือ ยู เอส ที นะเออยังยังไม่ได้ชดเชยให้กับคนที่ถือ Luna นะฮะเบื้องต้นน่าจะเป็น ยู เอส ที ก่อนเนาะแล้วก็เริ่มต้นจากคนที่ถือจำนวนเล็กๆหรือว่าเขามองว่าคนที่ถือที่แบบไม่ไม่เยอะมากเนี่ยน่าที่จะเดือดร้อนมากกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะประมาณนั้นเนาะแต่ก็ล่าสุดคุณวิทริกบุทูรินนะฮะก็ได้ออกมาบอกว่า Terra should protect small holder ก่อนประมาณนั้นไม่ใช่ไป protect whale นะฮะหรือว่าก็ช่วยเหลือคนตัวเล็กๆก่อนนั่นแหละเพราะว่าน่าที่จะลำบากกว่า whale นั่นเองนะฮะโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับข้อมูล เอ่อ Terra ที่ออกมาอัปเดตล่าสุดก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบเนาะแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันนะฮะก็อย่างเช่นเคยว่าถ้าใครชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะหรือว่าจะกดเข้าไปดูข้อมูลในส่วนของตัว ข้อมูล research ต่างๆข้อมูลแปลต่างๆนะครับผมจากทางทีมงาน Crypto Dog สามารถได้กดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support ช่อง Crypto Dog เนาะหรือว่าจะ สั่งซื้อเสื้อนะครับผม ลิงก์ในใต้คลิปนี้ใน Shopee นะกำลังจะเริ่มทำการส่ง ปลายเดือนนี้แล้วนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีผลิตแล้วนะครับ กดเข้าไปสั่งกันได้นะครับโอเคก็ยังไง คลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับสวัสดีครับ